เล่นมวยดีกว่า มวยดีกว่า
ร้อย นั่นเราไม่จองเร็วก็ไม่จองเร็วว่าจองขนาดจองเร็ว จองเร็วยังเลือกวันไม่ได้ไม่ได้เลย ไม่รู้
ออก
คนมาถึงปุ๊บปุ๊บ
รับ นี่ ฮะ ถ่าย ตัดผมใหม่ร้อย
ป่าแจงเขาไม่ตั้ง
ไป นี่ จะไปซื้อรอยสัก ฮะ เดี๋ยวมาแป๊บ ลงไปนอนหมดยก โอเคเราชนะแล้ว ไม่โดนหมด ยิ้มคืน มวยจากกระตุก รอบสุดท้าย ต่อยก่อนได้เปรียบต่อยก่อนได้เปรียบจ้า เออ ล่วงซะ เนี่ย ไม่ วะ จะชนะแล้ว เราลวงแค่ครั้งเดียวมันลวงสองครั้งสามครั้งมั้ง ไม่รู้จำไม่ได้เว้ย หมานอนคุยจะกระจายแล้ว แค่นี้ แต่ขึ้น เลือดลดมากเลย มัดหนัก เฮ้ยจะหมดเวลาแล้ว3 2หมดเวลาแล้ว ใครชนะ แต่ครั้งเราแพ้ได้ สั่ง วายู โอ้ย มา
Left hook. Left hook. Clinching time. Run! Fight! Left! Left!
ตายทำไม ไปส่งอะไรเนี่ย นี่ล่วง เย้ชนะแล้ว โอ้ย กัดดิ
ไม่กลาง กำลังระบาดเลยเนี่ย
เนี่ยดูบวมเลย
กลางมุ้งเลยคืนเนี่ยรู้เปล่า เดี๋ยวเอามุ้งนั้นมากลาง
แม่ซักแล้วเหรอ
เดี๋ยวบ้าก็ตัวให้อีกแม่
สีผมเดี๋ยวค่อยซื้อทีหลังก็ได้ เหนื่อย ไม่ช่วงเลยใส่สุดเลย
นายเห็นรูปแบบกองทัพเขาไหมล่ะ ถ้าไปลองเปลี่ยนรูปแบบเป็น จะมีโอกาสชนะไหม
โอเคครับ โอเคผมใช้ พวกมันตายหมดแล้วจริงด้วย
เยี่ยม
เย่พวกเราชนะ
ได้แล้ว แล้ว อะไรเนี่ย น้ำส้มสายชูก็แสบเลย ฟิตร่างกาย ยกดัมเบลก่อน
Hands up!
โอ้คัน เอา โอ้
Perfect! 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 Hands up!
หมัดหัว อัน เชดเดอร์ โอ้อัน นี้กล้าม ดื่มลัง VIP จบ มา สักค่าสักมาแล้ว ออกเหรอ โอ้ แค่นิดเดียวเหรอ
Yes. Great uppercut. Yes.
อุ้ย เหรอเจ็บ
Yes. Great punch.
เฮ้ยมันจะได้
Clinching time.
ยังใช้ค่าได้เลือกแล้ว
Left. Left. Right. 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 Left hook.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 
สักมังกรด้วย
3, 5, 7, 8, 9, KO.
เย้
The winner.
สักกลางหน้าอกมา รอยสักแล้วย้อมสีผมเลย อ้อหนาว คลุมผ้า
เอามาให้แม่บ้างเนี่ยคนเนี้ย ถุงนั้นน่ะดำ
ยอม
ดักอะไร ไม่ได้อะ
ล่างนะ หมด ก็ แต่ก็เป็นพัน ทีนี้ก็ได้300 กว่าบาท รวม ต่อหนวดมาเรียบร้อย นี่
Round one.
คลิกออก ผมจะโดด คลิกเอาใช่ไหมโดนคลิกล่วงไปซะ โอ้ยหมอนจะตก
One, two, three, five, six, seven.
โอ้ย
Yes, yes.
เดี๋ยวขอสต็อปก่อน
Yes. Yes.
โอ้หลุดทัน
Big punch.
เอา
Yes.
เอากันขาไป ซ้าย
One, three, five, six, seven, eight.
KO.
The winner.
ต้องกลับมาล้างแค้น
Round one. Dance.
โอ้ วิ่งยิงคันนะ โอ้ยคันตรง
One, two, fight!
อะไรน้องยอ
เรือนพยอม
Left. Left. Left.
หลบจน เปลี่ยนตอบออบ เกือบล่วงเกือบล่วง ล่วง ลุกไวมากอะครับ เอาลิ้นดินคัน ตีล่วง
Three, 5, 7, 8, 9,
เคโอ
KO!
เมื่อ